สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับกิจกรรม
เรือจิ๋วจอมพลัง
พบกับพี่นุ่นค่ะ
พี่น้ำมนต์ค่ะ
พี่ดิวค่ะ
อ่าน้องๆสงสัยกันหรือเปล่าคะว่าเรือที่แล่นโดยที่ไม่มีไม้พายสามารถแล่นได้อย่างไร สงสัยกันหรือเปล่า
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 อ่าพี่จะพาน้องๆไปไขข้อสงสัยผ่านกิจกรรมเรือจิ๋วจอมพลังไปกันเลย
งั้นเราไปรู้จักอุปกรณ์กันค่ะ
งั้นเรามาเริ่มประดิษฐ์เรือจิ๋วจอมพลังกันเลย
เย้
โดยนะคะเราจะมีขวดน้ำอยู่ทั้งหมดสามขนาดให้น้องๆเลือกนะคะแต่ในส่วนของพี่นะคะพี่จะเลือกเป็นขวดน้ำขนาดเล็กกันเลยนะคะมาดูกันเลย ขั้นตอนแรกเลยนะคะเราก็จะนำหนังยางนะคะใส่เข้าไปที่ขวดน้ำของเราเลยนะคะ ใส่ไปที่สองชั้นเลยนะคะ อ่าขั้นตอนนี้ถ้าหากน้องๆคนไหนไม่สามารถทำได้นะคะก็ให้ผู้ปกครองสามารถช่วยได้นะคะหลังจากน้องๆนำยางใส่ที่ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นในลักษณะนี้นะคะในลำดับต่อไปนะคะให้นำไม้ไอติมนะคะ อ่าใส่ด้านข้างของขวดนะคะ นี่นะคะเมื่อน้องๆนำไม้ไอติมมาใส่ที่ด้านข้างของขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะเป็นในลักษณะรูปแบบนี้นะคะในลำดับต่อไปนะคะให้น้องๆนำหนังยางนะคะหนึ่งเส้นนะคะมาใส่ตรงที่ท้ายเรือนะคะ อ่าแล้วก็พอทำเสร็จอย่างนี้ก็คือเป็นรูปเรือของเรานี้ตอนนี้สามารถลอยได้แล้วนะคะแต่โจทย์ของเราก็คือทำยังไงให้เรือสามารถแล่นได้นะคะในส่วนของพี่นะคะ พี่จะทำใบพัดจากไม้ไอติมนะคะ จากนั้นนะคะน้องพันหรือหมุนจนหนังยางตึงนะคะแต่ข้อควรระวังนะคะก็คือถ้าหากน้องๆพันหรือหมุนจนตึงเกินไปนะคะมันก็จะ ทำให้ยางขาดได้นะคะ อ่าเมื่อเราหมุนจนพอใจแล้วนะคะเราไปแล่นกันเลยค่ะ
สำหรับหลักการของเรือจิ๋วจอมพลังนะคะ การหมุนหรือการแล่นของเรือจิ๋วนะคะ เมื่อเราหมุนใบพัดนะคะ เข้ากับหนังยางนะคะ หนังยางนะคะ ก็จะแปลงไปเป็นแรงผลักน้ำโดยใบพัดนะคะ จะเป็นตัวช่วยให้เรือเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เราต้องการในทิศทางตรงข้ามกับการหมุนของใบพัดนะคะ แรงผลักน้ำจะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับใบพัดที่ตึงกับหนังยางนั่นเองค่ะ
ค่ะน้องๆก็ได้ไขข้อสงสัยกันแล้วนะคะว่าเรือสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างไรโดยที่ไม่ได้ใช้ไม้พายนะคะ
ค่ะน้องๆอย่าลืมประดิษฐ์เรือจิ๋วจอมพลังของตัวเองและนำมาแชร์กันนะคะ
สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุ และสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย